สวัสดีครับนายแพทย์นิรันดร์ ภัทรานุกูล มีคนเคยกล่าวไว้ว่าไม่มีอาหารสุขภาพใดที่จะสมบูรณ์ถ้าหากว่าปราศจากโอเมก้า 3 ซึ่งน่าจะเป็นจริง เพราะว่า โอเมก้า 3 นั้นมีบทบาทสำคัญสำหรับร่างกายของเราเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในระบบหัวใจความจำและการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นจะต้องใช้โอเมก้า 3 แหล่งสำคัญของโอเมก้า 3 นั้นก็มักจะได้มาจากปลา หรือในกลุ่มที่เรียกว่า fatty fish ยกตัวอย่างเช่น แซลมอน ทูน่า แมคเคอเรล และซาดีน แต่ปัญหาที่พบบ่อยนั่นก็คือคนส่วนใหญ่นั้นไม่ชอบที่จะรับประทานปลา มีข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า 70% ของประชากรทั้งโลกนั้นมีการรับประทานปลาที่ยังไม่เพียงพอในการได้รับสารอาหารที่เรียกว่าโอเมก้า 3 หรือบางทีอาจจะมากกว่า 90% ด้วยซ้ำไปที่การบริโภคปลานั้นก็เป็นอุปสรรคไม่เพียงแต่ว่ารสชาติกลิ่น ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่สามารถรับสิ่งเหล่านี้ได้ รวมทั้งอยู่ในภูมิภาคที่อาจจะห่างไกลต่อแหล่งของการที่จะรับประทานปลา จึงทำให้การบริโภคปลานั้นอาจจะไม่เพียงพอ ทำไมโอเมก้า 3 จึงมีความจำเป็นสำหรับร่างกายของเรา เราใช้คำว่าโอเมก้า 3 ซึ่งเป็น fatty acid เป็นไขมันดีนั้น ถือว่าเป็น building block รากฐานสำคัญของกระบวนการในร่างกายของเรา เพราะโอเมก้า 3 นั้นสนับสนุนการทำงานโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ สายตาและสมองเป็นพิเศษ โอเมก้า 3 fatty acid นั้นเป็นสารสำคัญที่เราจะต้องมีในร่างกายของเรา แต่ปัญหานิดนึงก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะผลิตหรือว่าสร้างโอเมก้า 3 ขึ้นมาเองได้ ดังนั้นเราจะเป็นที่จะต้องบริโภคจากอาหารที่อยู่ข้างนอกเข้าไปในร่างกายของเรา โอเมก้า 3 นั้นมีหลายชนิดด้วยกันยกตัวอย่างเช่น ALA ซึ่งแหล่งของโอเมก้า 3 ชนิด ALA นี้มักจะได้มาจากเป็น plant based หรือเป็นโอเมก้าที่มาจากพืช เช่น วอลนัท flaxseed และ chia seed ซึ่งก็ถือว่า ALA เป็น fatty acid เป็นไขมันดีที่หาได้ง่ายๆ แต่คุณภาพและประสิทธิภาพนั้นก็ยังด้อยกว่า EPA และ DHA EPA เป็นองค์ประกอบของโอเมก้า 3 ซึ่งมีความสำคัญต่อการต้านกระบวนการอักเสบในร่างกาย และมีผลดีต่อการหมุนเวียนโลหิต ส่วน DHA เป็นประโยชน์และก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของตา สมองและหัวใจของเรา ดังนั้นเราจะเป็นจะต้องมีทั้ง 2 ตัวนี้โดยเฉพาะ DHA กับ EPA เป็นองค์ประกอบที่เราจะต้องรับประทานอย่างสม่ำเสมอ กรณีที่ท่านรับประทาน plant based นะครับ EALA ก็ดีนะครับ แต่อาจจะไม่เพียงพอ ดังนั้นจะมีความสำคัญที่เราจะบอกว่า Omega 3 Resolv จึงเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเติมเสริมให้เพิ่มเข้าไปจากที่เรารับประทานอยู่ เพื่อความพอเพียงและเพียงพอต่อกระบวนการสำคัญต่อร่างกายของเรา มีสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 โอเมก้า 6 นั้นได้มาจากน้ำมันพืช ถั่ว และธัญพืชต่างๆ แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้และเข้าใจและมีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือสัดส่วนหรืออัตราส่วนระหว่างโอเมก้า 6 ต่อโอเมก้า 3 นั้นต้องพอดีพอดีคือ 1 ต่อ 1 ถ้าหากว่าเรารับประทานโอเมก้า 6 มากเกินไปโอเมก้า 6 นี่เองก็จะไปต้านฤทธิ์ของโอเมก้า 3 ในสหรัฐอเมริกานั้นโอเมก้า 6 ต่อโอเมก้า 3 นั้นเท่ากับ 15 ต่อ 1 ซึ่งถือว่าไม่สมดุลและถือว่าร่างกายนั้นไม่ได้รับประโยชน์จากโอเมก้า 3 เท่าที่ควร และตัวเลขที่ดีก็คือ 1 ต่อ 1 ดังนั้นหากว่าเรารับประทานโอเมก้า 3 ไม่เพียงพอจะเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเสริมเติมและเพิ่มโอเมก้า 3 ให้เพียงพอโดยเฉพาะ EPA และ DHA และในชีวิตประจำวันของเราเราก็อยากจะสนับสนุนให้ทุกท่านรับประทานปลาอย่างเพียงพอยกตัวอย่างเช่น Anchovy, Herring, Mackerel, Salmon ซาดีน ทูน่า ซึ่งก็ถือว่าเป็นปลาที่ดีมีประโยชน์และโอเมก้า 3 สำหรับพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีโอเมก้านั้นก็คือวอลนัท flaxseed oil คาโนล่า น้ำมันถั่วเหลือง รวมทั้งเมล็ดเชีย และถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเราบริโภคอาหารไม่เพียงพอโดยเฉพาะปลาที่โดยเฉพาะเป็นปลาทะเลน้ำลึกก็เราสนับสนุนที่ทุกท่านจะรับประทานโอเมก้า 3 โดยเฉพาะโอเมก้า 3 Resolv ที่มี EPA และ DHA มากเพียงพอต่อความต้องการร่างกายของท่าน และสารประกอบที่เรียกว่า Resolvin ซึ่งอยู่ในโอเมก้า 3 นี้ก็จะเป็นสารสำคัญต่อการทำงานของเซลล์ ซึ่งจะทำให้หน้าที่ของเซลล์นั้นทำงานได้อย่างบริบูรณ์ รวมทั้งทำให้ร่างกายนั้นมีความสามารถในการต่อต้านกระบวนการอักเสบที่ทำให้ไม่มากจนก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของเรา อย่าลืมนะครับโอเมก้า 3 Resolv ดีต่อสมองสายตา ความคิดความจำการเรียนรู้และหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในสภาวะที่มีกระบวนการอักเสบจากสรรพสิ่งทั้งหลายที่กระตุ้นร่างกายของเราโอเมก้า 3 Resolv ก็จะช่วยทำให้การต่อต้านการอักเสบนั้นดีมากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับเรามีน้ำดีๆ มีเครื่องมือดีๆ ที่จะดับไฟป่านั่นเอง สุขภาพดีแข็งแรงไปด้วยกันกับโอเมก้า 3 ครับ